ท่านตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็มีคณะพระสงฆ์นี่มาบวชในพระพุทธศาสนาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยหนึ่งในนั้นก็มีคนขี้ดื้อมาด้วยนี่เหมือนคนข้างหลังเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมมาจดไม่ยอมมาอะไรเดี๋ยวเราจะให้คนกลุ่มคนข้างหลังเนี่ยที่ไม่ฟังคุณครูยโสธราพูดนี่นะให้ออกมาหน้าชั้นแล้วก็สรุปทั้งหมดเลยนะคะว่าดูซิว่าจุดหนึ่งจุดสองจุดสามนี่เป็นอย่างไรถ้าพวกเราจดแล้วนะเราไม่ต้องให้เพื่อนนะคะเราจดแล้วเราต้องถือไว้กับมือถ้าเพื่อนเขาว่าเฮ้ยกูไม่ได้จดเลยเอามาให้กูอ่านดูนี่เราบอกว่าเธอเป็นคนไม่มี
โซพี่ฝากแป๊บนึงโอเครู้แล้วเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำ
เธอเป็นคนไม่มีอะไรคะเธอเป็นคนไม่มีความตั้งใจเองเธอไม่จดเองไม่ได้อันนี้เป็นภูมิปัญญาของฉันเป็นองค์ความรู้ของฉันอย่ามายุ่งนะคะฉะนั้นเพื่อนของเราเขาก็จะต้องไปตามยถากรรมของเขานะคะจะได้มีพระที่ดื้อมาบวชเมื่อมาบวชเสร็จแล้วทะเลาะกันเมื่อทะเลาะกันเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าไปห้ามไม่ฟัง ไม่ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เลยพระพุทธพระพุทธเจ้าก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายมากเลยโอ้ทะเลาะกันโอ้ยเบื่อหน่ายเหลือเกินไอ้เหนื่อยเลยนะอ่าเวลาพระพุทธเจ้าบอกว่าโอ้ยฉันเหนื่อยจังเลยก็เลยหนีเข้าไปในป่าโดยไม่มีพระ อานนท์หรือบริวารเนี่ยเข้าไปรับใช้พระองค์หรือท่านไปคนเดียวนะคะพระอานนท์จะตามไปรับใช้ท่านก็ไม่เอานะท่านจะไปอยู่ในป่าคนเดียวก่อนสามเดือนพอละท่านไปอยู่ในป่าสามเดือนปรากฏว่าลิงกับช้างเป็นผู้มาดูแลพระพุทธเจ้าโดยลิงนั้นจะเป็นผู้ไปหากล้วยหาผึ้งมาถวายพระพุทธเจ้าและช้างก็จะเป็นคนไปตักน้ำมาถวายพระพุทธเจ้านะคะทีนี้สัตว์ที่ตายก่อนก็คือลิง อ่าเมื่อลิงครั้งหนึ่งนั้นลิงได้ถวายผึ้งรวงผึ้งนี้กับพระพุทธเจ้ายื่นเข้าไปลิงนี่เป็นสัตว์เดรัจฉานใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ไปหักผึ้งมาปุ๊บเอาไปถวายพระพุทธเจ้าเลยชูให้พระพุทธเจ้าก็ไม่รับนั่งยิ้มยิ้มอยู่ไม่รับแล้วผึ้งนี้ก็เอามามองเอ๊ะทำไมพุทธเจ้าไม่เอาแล้วยื่นให้อีกพุทธเจ้าก็ไม่เอาอีกก็เอากลับมาคืนก็มาดูก็คงจะเห็นมีตัวผึ้งน่ะเต็มอยู่ในรังเลยแกก็เลยไปปัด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 ออกนะลิงตัวนั้นก็เลยไปปัดออกจนเหลืออยู่แค่รวงผึ้งนะคะเมื่อเหลืออยู่แค่รวงผึ้งปุ๊บเวลายื่นให้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงรับเห็นไหมอ่าก็ทรงรับเมื่อรับมาแล้วท่านก็ทรงฉันเมื่อท่านพิจารณาเสร็จแล้วปุ๊บช้างก็ยื่นน้ำให้ท่านก็ดื่มน้ำเสร็จแล้วลิงนี้รู้สึกดีใจมากเลยที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงรับของตัวเองก็เลยกระโดดโลดเต้นตามกิ่งไม้ต่างๆเห็นไหมคะปรากฏว่าไปจับไม้ที่มันผุอ่าตกลงมาเลยเอาหัวดิ่งพระสุธาลงมาเลยวูบปุ๊บตกลงกระแทกหินสมองกระจายเลยแปลว่าตายคาที่ใช่ไหมคะเมื่อตายเสร็จแล้วลิงตัวนั้นก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวงสวรรค์นะคะหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้อยู่จนถึงสามเดือนแล้วพระอานนท์ก็ได้ อาราธนานิมนต์ให้ออกจากป่าหลังจากที่ท่านออกจากป่าแล้วก็มีช้างเดินตามพระพุทธเจ้าด้วยอ่ามีช้างเดินตามพระพุทธเจ้าด้วยนะเวลาเดินตามมาเสร็จแล้วจะเข้าไปในเมืองพระพุทธเจ้าก็ทรงห้ามช้างนั้นว่าเจ้าอย่าไปเลยเพราะเมืองของคนเนี่ยเป็นเมืองแห่งมนุษย์ไม่ใช่เมืองสัตว์อย่างเจ้าที่จะอยู่ถ้าเจ้าเข้าไปอยู่ในเมืองก็รังแต่จะเป็นเครื่องมือของสัตว์เหล่าของมนุษย์เหล่านั้นงวงของเจ้าก็จะถูกตัดหนังของเจ้าก็จะถูกเลาะเนื้อของเจ้าก็จะถูกกินเจ้าก็จะตายในที่สุดดังนั้นเจ้าจงกลับไปอยู่ในป่าเถิดเมื่อพระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็ช้างเหล่านั้นก็หันหลังไปแล้วพระพุทธเจ้าก็หันหลังไปเดินไปสักประมาณสี่ห้าเก้าปรากฏว่าช้างได้ขาดใจตายทันทีเนื่องด้วยศรัทธาเลื่อมใสอะไรพระพุทธเจ้ามากเพราะเขาอยากบวชแต่ด้วยความที่เขาเป็นช้างเขาบวชไม่ได้อย่างนี้เห็นไหมคะและหลังจากนั้นช้างก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรดังนั้นจากการที่เรามาศึกษาตรงนี้ก็คือฐานศึกษาพระพุทธรูปปางพระพุทธเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นโพหรือปางตรัสรู้เราได้อะไรจากการศึกษาในจุดที่สองนี้คะ เราสรุปสั้นๆว่าอะไรคะกว่าจะมาได้เป็นพระพุทธเจ้าหรือคำว่ากว่าจะ
ถ่ายวิดีโออยู่ อา
ได้เป็นพระพุทธเจ้าหรือกว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้นะคะ
โอเค
จุดที่สองเป็นการสรุปใจความว่ากว่าจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าหรือกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้านั้นคนคนหนึ่งจะต้อง
ครับผม
ศึกษาต้องทุ่มเททั้งร่างกายและจิตใจจะต้องเอาตนเองแลกเป็นแลกตายกว่าจะตรัสรู้ธรรมและกว่าจะเอาธรรมะนั้นมาบอกแก่ชาวโลกและศาสนาของพระองค์ก็อยู่มาจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะมีอายุ
เป็นกล้องเฉพาะ น่าจะเป็นเลนส์ของ Samsung ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกปีอาจะถึง
เข้าไป <chuckles>
สองพันหกร้อย แล้วนะอ่าอยู่มาจนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็จะอยู่ไปในอนาคตโอเคสรุปได้แล้วใช่ไหมคะอ่าสรุปได้แล้วออกไปจัดแถวอยู่ที่ถนนเลยจ้าชายหนึ่งแถวหญิงหนึ่งแถวจ้า ให้เวลาประมาณอ่าเวลาประมาณเท่าไหร่นะประมาณอ่าหนึ่งนาทีนะคะหนึ่งนาทีนะคะ